Hi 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 ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เห็นไหมกองเลยจ้า เป็นกางเกงลายเนอะอันนี้บอกเลยนะ คือกางเกงรีสอร์ทไม่ใช่ในตำนาน แต่ว่ามีทุกฤดูสำหรับร้านเรานะคะ เป็นกางเกงที่ 1 เลยนะ ใส่สบายมาก 2. ผ้าเบาบาง แห้งง่ายไม่ต้องรีด 3 คือใส่ได้ในทุกโอกาส ควรพกติดไปในทุกๆที่เลยนะจ๊ะบอกเลยว่าแม่ค้าเนี่ยมีประมาณแบบเป็น 10 ตัวแล้ว แล้วก็ใส่ไปทุกทริปด้วยเพราะรู้สึกว่า 1 คือใส่สบายนะ 2 คือซักแล้วเนี่ยไม่ต้องรีด อันนี้คือสิ่งที่ดีมากเลย อยากให้ลูกค้าทุกคนนะคะ มีติดบ้านติดตู้ไว้เลย วันนี้เราก็มีนำเสนอลายทั้ง 7 ลายนี้เนาะให้ลูกค้าได้ดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าไซส์สเปคเป็นยังไง อันเนี้ยเราทำมาแค่1ไซส์คือเป็น free size เนอะเล็กใหญ่ใส่ได้หมดเลยสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ นี่ทรงประมาณนี้เลยจ้า และรับรองเราก็ไม่ลืมให้กระเป๋าทั้งสองข้างกับลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อยังใส่มือถือใส่สตางค์ได้อะไรอย่างเงี้ย เอวเนี่ยอยู่ที่ 32 ยืดตึงสุดเลยคือ 52 ส่วนสะโพกเนี่ยไปไกลมากเลยคือ 64 นิ้วตึงสุดนะคะ วงขานี่ได้ 38 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ รับรองเลยว่าถ้ามีติดตู้ไว้มันใส่สบายจริงๆ ใส่เนี่ยแนะนำว่าใส่ได้กับหลายลุคเหมือนกันเนอะลุคแรกเนี่ยอาจจะเป็นเสื้อ crop ลุคที่ 2 อาจจะเป็นเสื้อตัวเล็กใส่ข้างใน หรืออีกลุคหนึ่งสุดท้ายคือทรงเสื้อ oversize คือค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่โคร่งๆไปเลยเนอะ รองเท้าก็ใส่ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะแตะไม่ว่าจะผ้าใบอะไรได้หมดนะคะ ใครสนใจเนี่ย inbox มาได้เลยที่ร้าน Fat Fulfill จ้า